จากกระแสข่าวของค่าย KTM ในขณะนี้นะครับมีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามเข้ามาอย่างมากมายทีเดียวว่า เกิดอะไรขึ้นกับ KTM ในเมืองไทย ปัญหาที่เกิดขึ้นแท้จริงแล้วเกิดจากอะไรกันแน่ หลายคนอยากให้ผมช่วยวิเคราะห์สถานการณ์ให้ฟังครับว่า KTM จากนี้ไปจะเป็นอย่างไร ต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะครับว่าขณะนี้ dealer ของ KTM ในเมืองไทยนั้น อาจจะมีการฟ้องร้องบริษัทคุณค่าคอร์ปอเรชั่นก็เป็นได้ เนื่องจากว่าเป็นการแจ้งให้ทราบนะครับในช่วงเวลาที่ไม่เหมาะสมนะครับโดยเป็นการบอกล่วงหน้าไม่ถึง 1 เดือนนะครับในช่วงกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมานั้น คุณค่าคอร์ปอเรชั่นได้มีการแจ้งยัง dealer ว่าจะปิดการดำเนินธุรกิจในเมืองไทยของเราไปอย่างสิ้นเชิง ดังนั้นนะครับ dealer หลายเจ้าไม่สามารถเตรียมตัวได้ทัน รวมถึงเรื่องของความเสียหายที่เกิดขึ้นจากราคาของรถมอเตอร์ไซค์ที่เปลี่ยนแปลงไปนั้น รวมถึงสต็อกต่างๆที่เกิดขึ้น ขณะนี้อาจจะมีการฟ้องร้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน จากการวิเคราะห์สถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นต้องบอกเลยครับว่าคุณค่าคอร์ปอเรชั่นนั้นวางตำแหน่งราคาของตัวรถนั้นค่อนข้างสูงเกินไป KTM ในสายตาคนไทยส่วนใหญ่แล้วนะครับยังมองเป็นเพียงแบรนด์ธรรมดา แต่ว่า KTM ในเมืองนอกนั้นถือว่าไม่ธรรมดาครับ หลายคนนะครับสงสัยว่า KTM นั้นนะครับทำไมราคาถึงแพงขนาดนี้ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่ามีการใช้อุปกรณ์มาตรฐานที่เหนือกว่าค่ายของญี่ปุ่น และอีกหลาย ๆ จุดนะครับบนตัวรถที่ถือว่าโดดเด่น อย่างไรก็ตามนะครับต้องบอกว่าราคาของ KTM นั้นมีการบวกเข้าไปมากกว่า 3.5 เท่า เมื่อเปรียบเทียบกับราคาของอินเดีย ทั้งที่ความจริงแล้วนะครับสามารถตั้งราคาที่ 2.5 เท่า หรือไม่เกิน 3 เท่าก็ทำได้ แต่ว่าคุณค่าคอร์ปอเรชั่นนั้นต้องการจำตำแหน่งสินค้าค่อนข้างสูงเกินไปทำให้เกิดปัญหาในการจำหน่ายนะครับยอดจำหน่ายไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้ในแต่ละปี ส่งผลให้นะครับต้องมีการถอดใจและทิ้งแบรนด์ KTM ไปอย่างน่าเสียดายในขณะนี้ อย่างไรก็ตามนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นกับ KTM ในขณะนี้เป็นผลดีต่อ KTM ในอนาคต บริษัทใหม่จะไม่สามารถตั้งราคาที่สูงเกินกว่านี้ได้อีกแล้ว ดังนั้นต้องติดตามข่าวคราวกันต่อไปครับว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปในอนาคตอันใกล้นี้ และในเบรกนี้เวลาก็หมดลงแล้ว ติดตามกันต่อในช่วงหน้าพักสักครู่ครับ